ศาลพิพากษาประหาร สมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง ชี้ไม่สำนึกต่อความผิด ศาลจังหวัดขอนแก่น ได้อ่านคำพิพากษาในคดี นายสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งก่อคดีฆ่ารัดคอหญิงวัย 51 ปี ชาวอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เหยื่อรายที่ 6 เมื่อปลายปี 2562 ทั้งที่นายสมคิดเพิ่งพ้นโทษจำคุกตลอดชีวิตจากคดีฆ่า 5 ศพ ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำได้เพียง 6 เดือนเศษ ศาลตัดสินว่าจำเลยมีความผิดจริงตามฟ้องพิพากษาให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายลงโทษประหารชีวิตฐานซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังอำพรางการเสียชีวิตจำคุก 16 เดือนฐานลักทรัพย์จำคุก 3 ปีฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนลงโทษประหารชีวิต